ครับ
อาเลโก้ Formula One ยังไงพี่วิน
ครับ โอ้ชอบมากเพราะว่าจริงๆตอนเด็กวินเป็นคนแบบชอบรถอยู่แล้วแล้วก็ชอบต่อเลโก้มากอยู่แล้วพอแบบมี collaboration ระหว่าง Formula One กับเลโก้รู้สึกว่าถูกใจมากครับ
เมธวินกับความเร็วคู่กันหรือเปล่า
ใช่ แน่นอนแน่นอน <laughs> ชอบ
<laughs>
เคย
รถชอบรถเป็นคนชอบรถชอบแบบขับรถแข่งอะไรอย่างเงี้ย
เคยลองไหม Formula One สักครั้ง
โอ้ยังไม่เคยเลยครับอยากนะเป็นความฝันนะเป็นความฝันอยาก
เออ เออ
สภาพไม่ใช่สภาพเลยภาพที่เรา ถ้าวินได้จับ Formula One F1 ขึ้นมามันจะเป็นยังไง
ก็หล่อก่อนอันดับแรก
เออ
ที่สำคัญต้องรอก่อน
<laughs> โอเคปะ ใช่สำคัญต้องหล่อ
เร็วช้าเร็วไม่สำคัญ
ไว้ที่หลัง
ใช่
เออ ลุกออกมาต้องดี
ต้องดีคือถอดหมวกมาต้องเป๊ะเหมือนเดิม
ผมแสดงว่าต้องฟีดไว้
เออ
ผมต้องเป๊ะ <laughs> ติดกาว
อ่ะ อ่ะสำหรับเลโก้วินต่อมาแต่ไหนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตอนเริ่มตัวเลย
ครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยคือน้องชายน้องมิกอะน้องมิกก็ชอบต่อเลโก้มากคือวินกับมิกก็เป็นสองคนที่แบบชอบต่อเลโก้กันตั้งแต่เด็ก
อ่า
ใช่ครับก็ถ้าถามว่าตั้งแต่ตอนไหนก็คงแบบประมาณประถมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มแล้ว
ร่วมกันต่อหรือแข่งกันต่อ
มีทั้งสองแบบ
ต่อหรือต่อแข่งกัน
<laughs> มีทั้งสองแบบมีทั้งแบบแยกกันต่อแล้วก็แบบต่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า ตัวไหนที่มีส่วนตัวเออมีความรู้สึกเอ้ยโอเคตัวนี้เป็น เหมือนว่าเป็นจุดที่แบบว่าทำให้เราแบบเอ้ยรู้สึกเออทำได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
ไอตัวเลโก้ตัวไหนที่รู้สึกว่ายากแล้วก็สุดท้ายเราก็ทำมันได้
รถเนี่ยแหละครับคือก่อนหน้านี้มันมีเลโก้ที่เขา collab กับอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับที่เป็นรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต่อตั้งแต่อันนั้นมาเลยเพราะเราชอบอยู่แล้วที่แบบเกี่ยวกับรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเด็กเนี่ยเมื่อก่อนมันยังไม่ค่อยมีแบบเป็นรูปโมเดลอะไรมันจะเป็นฟรีสไตล์มากกว่าอย่างเงี้ยเราชอบต่อแบบสร้างสรรค์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีรถกี่คันแล้วที่เป็นเลโก้ที่บ้าน
โอ้เยอะมากเป็น10ได้อะเป็น 10 ได้น้องมิกอะต่อเก่งมาก
เป็นเลโก้
เออ
น้องมิกเป็นคนที่แบบต่อได้เร็วมาก
เออแล้วหลังจากนั้นมันไปเก็บไว้ที่ไหนทำตู้เก็บเลยฮะเล
ใช่อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้โชว์อยู่ในตู้ครับ
ยังมี moment ต่อร่วมกับน้องหรือยัง
มีแล้วมีก็ต่อด้วยกันตอนเด็กๆใช่ครับ
เนี่ยมีแล้ว ฝากคอลเลกชันนี้
ครับแบบ
ได้ครับฝากด้วยนะครับกับน้องมิกนะครับถ้าเกิดว่างานหน้าเนี่ยก็ให้น้องมิกมาต่อที่งาน
เออชวนน้องมาด้วย
<laughs>
ขายงานให้น้องเหรอ
เออ
ใช่ว่าเรา
ขายงานกู้ขาย
ใช่ขายงาน
เอออ๋อขายงาน
งานกู้
คู่เพราะว่า
ก็
เออ
ตอนเด็กเราต่อด้วยกันไงผมมาคนเดียวก็คิดถึงน้องก็เลยอยาก
เออ
เออ
ให้น้องมิกมาด้วยครับผม
โอ้ยเลิศมากธุรกิ
เออ
<laughs> แต่ที่สำคัญครับฝากด้วยครับกับ
จครัวเรือน
LEGO นะครับ collaboration พิเศษกับ Formula One นะครับต้องบอกว่าโหสวยงามมากสายรถนี่คือพลาดไม่ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณ
เลิศโอเคขอบคุณ
คร
ค่ะ
น้องวิ
ับขอบคุณครับ
น
เพราะเราไม่มีอะไรจะคุยกันแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs>